Test test ได้ยินไหมครับได้ยินไหมได้ยินไหม โอเคนะครับ สวัสดีครับนะครับเมื่อกี้ไปกดผิดเกือบปิดตัวเองนะฮะ59 75ท่านนะครับสวัสดีครับผมขออนุญาตแซงตรงนี้นะฮะเพราะว่า เหตุการณ์เพิ่งกำลังสดๆร้อนๆนะครับ แล้วก็ผมเหลือเวลาอีกไม่ถึง40นาทีผมจะขึ้นสอนนะครับ ก็เลยขอใช้เวลากำลังสนุกสนานมีความสุขนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับลุงพลนะครับ ในมุมมองของเราเนี่ย นะครับ คือลุงพลเองเนี่ย แค่ว่าไม่ แล้วก็ศาลเมตตาในการ ให้รอลงอาญาเนี่ยก็คือสุดยอดแล้วนะยอดแล้ว ซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับ เมื่อมีการอุทธรณ์ครับอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยเหตุการณ์ที่ถูกอุทธรณ์เนี่ยมันทำให้ลุงพลได้เห็นคนจริงใจบางคนที่ไม่จริงใจกับลุงพล แล้วก็พูดประเด็นนี้นะครับ แต่ว่าเราเชื่อมั่นตลอดมานะครับทุกคนก็เชื่อมั่นว่า ถ้า จะมีการต่อสู้ต่อไปเนี่ย ถ้าจะถึงฎีกาเนี่ยมันก็จะมีผลดีอีกแบบ นะครับก็คือจะได้ ใช้ ข้อมูลใหม่เข้าไปเลยในฎีกาแต่ว่าเมื่อ ศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินถ้ายืนตามศาลชั้นต้น ก็โอเคครับก็ยังมีความผิด แต่รอลงอาญาเหมือนเดิมก็คือควบคุม พฤติกรรมนะฮะในเวลาที่กำหนดถ้าครบกำหนดก็แสดงว่าเป็น ก็ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็อาจารย์ก็บอกว่าคนดีออกทางไหนก็ดีแต่ว่าอย่างน้อยนะครับสิ้นสุดที่ศาลชั้นต้นสิ้นสุดที่ศาลอุทธรณ์เนี่ย นะครับก็ว่าไม่ต้องฎีกาไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองในการจ้างทนายในศาลฎีกาอีกก็โอเค อย่างน้อยพวกนั้นมันก็ไม่เอาไปโจมตีว่าโอ้ยศาล อุทธรณ์ ให้ขังนะพวกนั้นก็หมดหนทางทำมาหากิน <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็หมดหนทางทำมาหากินผมตลกอยู่คนหนึ่งครับคนไม่มีผมครับ คุณไม่ต้องมาตื่นเต้นเรื่องอะไรที่ปรารถนาให้ลุงพลถูกลงโทษสมมติอย่างนี้นะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวเนื่องกับใครบางคนทำแล้วก็แพ้คดี ดังนั้นคุณไม่ควรจะมาเสลอในเรื่องนี้เลยคุณควรจะอยู่เฉยๆในเรื่องนี้ เพราะมันเป็นผลเกี่ยวเนื่องกับใครบางคนทำให้ลุงพลมีความผิด นะครับแต่การที่ลุงพลไม่ถูกทำโทษนะเป็นผลดีเป็นผลจากลุงพลเองเป็นลุงพลเป็นคนที่ มีพฤติกรรม ที่ผ่านมาโดยดีไม่มีเรื่องเสียหายไม่มีเรื่องอะไรมันเป็นผลดีของลุงพลเองมันเป็นผลจากลุงพลเองไม่เกี่ยวกับใคร ศาลเมตตาเพราะลุงพลเป็นคนดี นะครับแต่เมื่อในที่สุดแล้วเมื่อมีการอุทธรณ์นะครับแล้วก็ศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินแล้วยืนตามศาลชั้นต้นทั้งหมด ก็ถือว่าการตัดสินเป็นที่สุดไม่สามารถอุทธรณ์ได้นะครับ จนกว่าจะมีความต่างขึ้นจึงจะมีไปสู่ฎีกาถ้าฎีกาก็จะเป็นดีอีกแบบ นะครับอาจจะ ตัดสินไปจนถึงนู้นอาจจะตัดสินแล้วว่าได้หลักฐานใหม่ต่อสู้ มีสค.1ที่ มีการ ลงเขาเรียกว่าอะไรนะขอคัดได้ก็แสดงว่าเป็นของจริง แต่ว่าดีถ้าตรงนี้ก็ดีนะครับ ลุงพลจะได้ไม่ต้องมีภาระต่อ ทางด้านการเงิน เพราะว่าถ้า ลำดับการต่อสู้ทางศาลเนี่ยมันจะมีอัตราค่า บริการสูงขึ้น นะครับ แล้วก็มันจะเสียเวลาในการต่อสู้อีกยาวนานนะครับดังนั้นก็ถือว่าจบลงด้วยดีเฮสิครับถ้าอย่างนี้ก็เฮ ลุงพลก็ปิดจ็อบในเรื่องนี้ครับเพราะว่าส่วน เรื่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเจ้าของที่ดินสค.1เขาจะดำเนินการของเขา นะครับตามลำดับซึ่งไม่เกี่ยวกับลุงพล นะครับส่วนการได้สค.1ถูกต้องได้โฉนด ก็เอาเป็นว่ามันต่างกรรมต่างวาระเวลาหนึ่ง ข้อมูลไม่มีศาลจะเป็นศาลชั้นต้นจะเป็นต้องตัดสินแบบนี้ ว่าถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนก็ให้ลุกไว้ก่อนนะครับ ถ้าหลักฐานในทีหลังมาเรียบร้อยว่าเป็นโฉนดเรียบร้อยนั่นก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง เขาก็จะมีการดำเนินการต่อไปหรือปล่อยไปอย่างนั้นหรือปล่อยไปเฉยก็ได้หรือปล่อยก็ได้นะครับเพราะว่า ลุงพลก็ทำตามเงื่อนไขครบเวลาก็ถือว่าโอเคจบ ลุงพลก็กลายเป็นว่าลุงพล ยังไม่ถูก แม้จะมีความผิดแต่ความผิดเล็กน้อยยังไม่ถูกศาลสั่งจำคุก เอาเป็นว่าลุงพลยังไม่ถูกศาลสั่งจำคุกในชีวิตเขานะครับ ส่วนเรื่องการไปนอนคุกตอน เรื่องตรงนั้นเขาไม่นับนะครับเขาไม่นับเพราะว่ามันเป็นตามขบวนการ ควบคุมตัว ผู้ต้องหานะครับแล้วก็ควบคุมตัวได้ภายใน48ชั่วโมง ฝากผัดฟ้องฝากขังลุงพลก็ประกันตัวมา ดังนั้นเรื่องไม่ดีทั้งหมดไม่ปรากฏในลุงพลนะครับการทำผิดแบบนั้นน่ะ เขาดูที่อัตราโทษที่ศาลเห็นว่า ไม่เห็นประโยชน์ในการสั่งจำคุกหรือสั่งลงโทษจำเลย จึงรอลงอาญานะครับให้ทำเพื่อสังคมต่อไปดังนั้นก็เมื่อถึงจุดตรงนี้นะครับลุงพลก็ นะไม่เสียในการต่อสู้ต่อ นะครับแล้วก็ ถือว่าปิดจ็อบใช้คำว่าปิดจ็อบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาขั้นตอนต่อไปถือว่าการตัดสินเป็นที่สุดแล้ว นะครับเป็นที่สุดแล้วนะครับ ส่วนถ้าต่อไปพื้นดินนั้นมันกลายเป็นโฉนดเป็นของเอกชนจะทำยังไง ก็อยู่ที่ดุลพินิจ ว่าวิธีการจะทำอย่างไร จะ มีการตัดสินใหม่หรืออะไรไหม ไปอะไรไหมเพื่อล้มล้างว่า ไม่ได้บุกรุกแต่ว่าการตัดสินเนี่ยมันต่างเวลากันไง นะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับณมุมนี้ก็แสดงความยินดีกับลุงพลป้าแตนนะครับก็ว่าเป็นข่าวดี1ปิดปากฝั่งตรงข้าม2มันเป็นเหตุบังเอิญที่ ลุงพลได้เห็นว่าบางคน เขาไม่รักลุงพล เขาไม่รักลุงพล ด้วยหัวใจ จึงกลายเป็นกระเด็นออกไป แล้วก็ทำให้ FC ลุงพลได้รู้ว่าใครควรสนับสนุนใครควรรักใครที่รักลุงพลจริง ถูกต้องไหมครับใครเห็นด้วยจุดนี้นะครับกดหัวใจรัวๆหน่อยครับกดหัวใจรัวๆหน่อยนะครับ ที่ผมมาช่วงนี้นะครับเพราะว่าเห็นหลายคนขึ้นอยู่นะครับเนื่องจากว่าเป็นข่าวที่กำลังดีใจ นะครับแล้วก็ผมเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะขึ้นสอนบังเอิญผมมีเวลานะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมไปอยู่เวรนะครับผมก็เลย อยู่เวรจนจบแล้วก็มาอยู่นี่นะครับ ก็ยินดีปรีดามากนะครับที่เรื่องทั้งหมดได้จบลงด้วยดีในเรื่องนี้ครับทีนี้ก็เหลือคดีเหลืองานหลักคดีหลักงานเดียว บอกไว้เลยครับผมมั่นใจ 1,000,000% ว่าทุกอย่าง จะ happy ending ทุกอย่างจะ happy ending นะครับนะ โอ้โหนะครับยินดีปรีดามากครับนะครับ ขอบคุณนะฮะทีมทนายต่างๆเนาะนะครับที่ ได้ทนายดีนะได้ทีมทนายดีทนายดีต้องเป็นอย่างนี้ ที่จะบอกว่าเทเทเทเนี่ย นั่นคือไม่ใช่นิสัยของพวกเขาเขาพูดแล้วว่าไม่มีแน่นอน ทำแบบนี้ไม่มีเท หัวใจเต็มดวงเต็มร้อยนะครับ ดังนั้น ขอ ทานตะวันหายากไหมเนี่ย <laughs> ขอดอกทานตะวันหรือหัวใจรัวๆให้กับทีมทนายอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งเนาะ จอดฟังอาจารย์ <laughs> อ๋อ แม่ดุษฎี ขับรถอยู่ใช่ไหมฮะ <laughs> จอดฟังอาจารย์ ดีใจมากครับใช่ฮะเดี๋ยวผมจะสรุปนิดนึงนะครับว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่ง เมื่อถึง ออกมาทางนี้ดีเหมือนกันก็คือลุงพลนะครับก็ได้ เรียกว่าปิดจ็อบการตัดสินเป็นที่สุด นะการตัดสินเป็นที่สุดยืนตามศาลชั้นต้น เป็นผลดี ต่อลุงพลที่ว่าไม่ต้องเสียเงินต่อ ในคดีนี้ไม่ต้องเสียเงินต่อ นะครับ และแนวโน้มลุงพลจะเป็นพระเอกเลยนะครับถ้าต่อไป ได้โฉนดมาลุงพลก็เป็นพระเอกเลยครับ นะครับไม่เป็นไร ได้มาแล้วก็เอาเป็นว่ารู้กันไม่ต้องไปอะไรก็ได้คำสั่งว่ามีความผิดตรงนั้นก็ปล่อยไปแต่ปัจจุบันเป็นโฉนดแล้วจ้า ก็เป็นพระเอกต่อไปอีกนะครับเพราะว่าดีมากนะ คนดีทำอะไรก็ดีคนดีอยู่ไหนก็ดีนะครับคนดี นะเรียกว่า จู่ๆก็จะได้โฉนดตามมาอีก นะครับ โอ้โหสวัสดีคุณแม่อุดรนะครับคุณแม่น้องอุดรสกิดข่าวสวัสดีครับนะครับขอบคุณมากครับน้องอาร์ตนะครับนะฮะ แอดแสงครับแอดมดครับนะครับแม่วันนี้ดีใจกินข้าวอร่อยเลยเมื่อกี้ผมทานข้าวไปเดียวหมดเลย <laughs> นะ จนผมคิดว่าผมเผอิญว่าผมมีเวลาว่างอยู่คาบเดียว ต้องพูดให้ได้ <laughs> ต้องพูดให้ได้ไปอยู่เวรปุ๊บรีบมาเลยนะฮะ นั้นเวลาผมจะมีน้อยวันนี้นะครับก่อนผมจะขึ้นสอนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรียกว่าโอ้โหนะสุดยอดทีนี้เราก็จะเหลือคดีเดียวครับคดีหลัก ส่วนตัวนะครับ ผมไม่เห็นทางไหนที่จะเป็นผลเสียต่อลุงพลเลย ยิ่งคดีหลักผมมั่นใจ 1,000,000%อันนี้เป็นมั่นใจส่วนตัวนะครับนะฮะมั่นใจส่วนตัวนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับคุณคำจุนนะ Channel สวัสดีครับผมนะครับคุณไตรนะผมพยายามจะสะกดนะฮะ คุณต่อยใช่ไหมนะ คุณดีแท็กครับนะฮะคุณเชอริลแสดงความดีใจด้วยครับนั่นแหละครับนะ เหตุการณ์ครั้งนี้หนึ่งปิดปากฝั่งตรงข้าม เรียกว่ามึง เอาโถส้วมมาอมเลยฮะปิดปากเลยโถส้วมมาอมครับ นะแล้วก็นอนไปซะ ฝั่งตรงข้ามนะครับเอาโถส้วมมาอมแล้วก็นอนไปซะ หมดสิทธิ์ ไม่หมดสิทธิ์นะครับ เรียกว่าคนดีทำอะไรก็ดีหมดนะครับนะเรื่องนี้สบายใจมากนะครับฝั่งตรงข้ามปิดจ็อบปิดปากปิดช่องแล้วก็ นอนซะกินนมนอนซะนะครับ กินนมนอนซะ คนอะไรวะถูกสาปแช่งยิ่งได้จะยิ่งเจริญถูกสาปแช่งยิ่งเจริญถูกสาปแช่งยิ่งได้แต่ข่าวดีๆนะลุงพลนี้น่าตีนะน่าตีนะนะ ทำอะไรก็ดีหมดเลยนะฮะนะช่วงนี้นะครับ ต่อไปก็เหลือ 7 วันแล้วนะครับ7 วัน 7 วันกับ ทนายพยานฝ่ายโจทก์7 ปาก เหลือเวลา7 วัน วันนี้ใช้ไปแล้ว1 วันนะครับ ก็จะมีพรุ่งนี้อีกนะครับเพราะว่าป้าแตนบอกว่ายกหนึ่งนี่ก็คือวันที่1ที่2ยก2ก็คือ10ยก2คือ6 7 8ยก3ก็คือ13 14 15นะครับงานหลักต่อไปเป็นงานหลักคดีหลักนะครับ มีใครบางคน อกแตกตายจานใช่ครับ ผมพูดถึงคนหนึ่งนะ ผมว่าเขาควรอยู่เฉยๆเพราะ ลุงพล ในคดีนี้เนี่ย ลุงพล มีความผิดในการบุกรุกณเวลาหนึ่งตอนนั้นเนี่ย ไม่มีหลักฐานให้เขา มีแต่กระดาษแผ่นเดียวที่ช่างตั้มโมโหอยู่เนี่ย กู้ให้มั่นนึง กู้มันเท่านั้นมันก็ถือเท่านั้นขึ้นศาล <laughs> ช่างตั้มพูดนะนึกภาพออกเลยเออว่ะ นะเออว่ะ ถ้าตอนนั้นมีไหวพริบนะครับในการ ให้ไปคัดสำเนาเนี่ย ไม่นะรับรองว่างามไส้เลยนะคือมันงดงามพระรามเก้าแต่ว่าไม่เป็นไรฮะมันเป็นโอกาสบางอย่างปัญหาบางอย่างมันไม่จบ ที่แย่ๆปัญหาบางอย่างมันไม่จบที่แย่ๆแต่มันก็จะทำให้ ดีดใครบางคนออกจากเส้นทางลุงพล มันดีดใครบางคนออกจากเส้นทางลุงพลเห็นไหม มันได้ประโยชน์ตรงนั้นนะ คนไม่ซื่อสัตย์คนไม่ จริงใจกับลุงพลก็กระเด็นกระดอนออกไปเห็นไหม